อ่ะสวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับเราก็จะมาต่อจากบทที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้นะครับ โน้ตตัวกลมไปแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีแยกย่อยออกมาอีกลักษณะหนึ่งคือโน้ตตัวขาวครับ โน้ตตัวขาว ก็จำง่ายๆนะครับ โน้ตตัวขาวก็จะเป็นแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งของจังหวะของตัวกลมทั้งหมด ถ้างงยังไงก็ข้ามไปกดย้อนกลับไปดูนะครับคลิปที่แล้วนะครับ ตัวกลมมีสี่จังหวะใช่ไหมครับตามอัตรา signature บอกว่าสี่ส่วนสี่ต่อไปตัวขาวก็จะมีครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คือจากสี่นะครึ่งหนึ่งก็คือสองใช่ไหมครับอ่าง่ายๆ ผมแบ่งจังหวะให้แล้วนะครับ ตัวกลมก็จะแบ่งตัวละสองจังหวะนะครับอ่าเหมือนเดิมถ้าเจอเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ทำไงครับ เล่นเหมือนกันกับห้องที่ผ่านมาหรือห้องข้างหน้านี้นะครับอ่าพอเข้าใจไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองนับจังหวะดูนะครับอ่าถ้าเป็นจังหวะอ่าของตัวตัวขาวนะครับ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สังเกตไหมครับ จังหวะที่หนึ่งและจังหวะที่สามเราจะเล่นจังหวะนะครับ ไม่เหมือนตัวกลมที่รวบทั้งหมดเลยอ่าอีกรอบหนึ่งครับสามไปสองสามสี่ตัวนี้เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่อ่าท่านไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถเขียนนะครับ เอาดินสอเขียนไปได้นะครับ ในเอกสารที่ผมแจกให้ไปนะครับอ่าถ้ามาเป็นอ่าในบรรทัดหน้าเส้นหลักจะทำไง ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันตรงนี้เลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เจอ repeat ย้ำหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าเป็นคอร์ดอ่ะเริ่มจากคอร์ด G นะครับคอร์ด G อย่างเดียวเลย G ตรงนี้ก็ G อ่าตรงนี้ก็ G ตรงนี้ก็ G นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับคอร์ด G one two three four หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ซ้ำสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าโอเคครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับโน้ตในแต่ละบรรทัดนะครับจะยาวขนาดไหน ถ้าหลาย ๆ ห้องก็นับเข้าไปครับสมมุติมีสี่ห้องก็นับเพิ่มเข้าไปอีกสองห้อง ถ้าแปดห้องก็นับเพิ่มเข้าไปอีกหกห้องนะครับง่ายๆถ้าเจอเครื่องหมายนี้ทำไงครับ ก็ต้องย้อนกลับมาเล่นต้นไปหาตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถรีดูกับหลาย ๆ รอบก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ทันใจทันไม่ทันใจท่านนะครับ สามารถ inbox มาถามได้นะครับ หรือว่าไลน์มาถามตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวอ่า part ต่อไปจะเจอกับโน้ตอะไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามครับ ขอบคุณครับ